หมาเห่าแม่ฮ้างบ่ หากผัวหลายตายแทนผัวใด บัดว่าเขาป่าหนีได้นอนไห้ใส่แต่หมอน โอ้ย พ่อปู่แพงเอ้ย จะแม่นจันทมาศป๋าข้อยแล้วล่ะ จะแม่นโดดเดี่ยวเดียวดายไร้คู่อยู่คิง เฒ่าแก้วคือเป็นจังซี่เนาะ อสม. บ้านดงบังเนาะ ผู้ใดก็มีแต่ผู้ซังข่อย ยายเอ้ย นาท่งสุดท้ายขายแล้ว ข้อยก็ป้อมให้ผัวบาทใดสลึงใดก็ได้อีแม่ มอบใส่ตีนศีลใส่มือ ก็ว่าผัวเป็นผู้นำ เป็นหัวหน้าครอบครัว สิพาสร้างพาแปลง มันละบ่เป็นคือคิด บัดเงินถึงมือแล้วก็เว้าใหญ่ใจโต ย่างไปไสไผก็เอิ้นแต่เสี่ยทิด เสี่ยทิด จันทมาศก็โอ้ย ดังปึ้งบัดนี้ใหญ่ ใส่แต่เงินบาทเก่าบ่หา บัดมันเบิดมันกินมา ตีกันฆ่ากัน ข่อยก็เป็นกระสอบทราย ไปเล่นการพนัน คันมื้อใดก็ไคแหน่ มื้อบ่ได้ก็ตีกันฆ่ากันนี่บ่ ก็ว่าขาตีหลังถีบก็สิแม่นข่อยนี่ละยาย <laughs> โต จุดจบของมัทนีเผ่าแก้ว เป็นตามีหมู่บ่เนาะ แม่ฮ้างบ้านดงบังนี่อยู่ไสล่ะพี่น้อง อยู่ไสล่ะ เหลือใจเด้ยายเอ้ย ผัวป๋า ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าเขาสิป๋าข่อยนี่ เว้ากันว่าสิอยู่นำกันถึงไม้เฒ่ายอดทองกระบองยอดเพชร คันแม่นตายก็สิลงหลุมเดียวกัน บ่ได้ความเว้าดอกใหญ่ ความเว้า มันผัดบ่เป็นคือเว้ายายเอ้ย เป็นหยังติ เช้ากะเมา เที่ยงกะเมา แลงกะเมา ผัวกะได้ เมาอยู่ไสอีก ข่อยก็รถอยู่น้ำไปแก่กลับมาได้ยายเอ้ย ข่อยแพงผัวข่อยคืนไว้ตานี่ ผัวทองคำ ผัวทองคำ ข่อยบ่คือบ้านดงบังลางคนเด้อ ข่อยบ่เป็นจังซั่นได้ไง ต้มตับต้มปอดข่อยต้มแต่อยู่หม้อได้ ต้มอยู่ฝาข่อยบ่ต้มได้ยาย แต่ว่าผัวข่อยพี่อาทิตย์จันทมาศ จะแม่นบ่เป็น โอ้ย เนาะ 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 จะแม่นบ่เป็นผัวทอเมียพายคักซะยายเอ้ย เป็นหยังติใหญ่ เมาเหล้ากลับมา มื้อมันสิป๋าข่อยมันเมากว่าซุมื้อ มาฮอดเฮือน ข่อยก็เอาน้ำเช็ดผัวว่าผัวเมา ข่อยก็บอกนี่เด้อ เฒ่าเอ้ย สิฮากสิอ้วกก็ฮากใส่กะคุนี่เด้อ หมู่เจ้าคืนเอาโลด ข่อยอุปัฏฐากพัดวีผัวข่อย ข่อยแพงคือหยังนี่ ส่ำกันกับนางอมิตตาเฮ็ดกับพ่อใหญ่ชูโชคพุ้นได้ไง ยายเอ้ย ผัวข่อยมันว่าจังใดติ มื้อน่ะมันเมากว่าซุมื้อเด้ ข่อยเช็ดมันเนาะ ข่อยก็ว่า ไอ้ทิด เจ้าคือกินตั้งแต่เหล้าแท้
กินก็บอกกูด้วย
เออ ก็ปากเจ้าอยู่ ข่อยก็บ่ได้ว่าดอก เจ้าคือบ่ไปรับจ้างรับบายไปเฮ็ดงานแหน่ สร้างเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก่ออิฐก่อปูน เจ้าก็เฮ็ดเป็นอยู่ตั๊ว เทิงสาบหมู่นั้นก็ไปรับงานเนี่ยเป็นหยัง ข่อยก็สิไปสมปูนหิ้วคู่ปูน เจ้าก็เป็นผู้ก่ออิฐก่อปูน ฉาบปูนก็สิได้หลายอยู่ตั๊ว มื้อหนึ่งผัวกับเมียก็ได้ซ่อยกันหา ก็สิบ่ได้มื้อละครึ่งพันอยู่บ่ ข่อยว่า มันว่าจั่งใดติใหญ่
โอ้ย ไปหยังกูสิปามึง
เอาปาจั่งใดหั่นเนี่ย อยู่นำกันมาจนป่านนี้สิมาฮ้างหย่าปาก เจ้าอย่าเว้าไอ้ทิด เจ้าอย่าเว้า เฮียนใกล้กันได้ยินเพิ่นสิไปเว้าพื้นบ้านดงบัง แฮ่งเว้าพื้นกันเป็นอยู่ ข่อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะเนี่ย ยายเอ้ย ฮอดยามมื้อเช้าเนาะ ข่อยก็ตื่นสวย ข่อยก็คิดในใจว่า กอดผัวมันกันนะ มันสิหนาวๆ เนาะ ข่อยก็เอามือลูบเบิ่งยายเอ้ย ลูบแล้วก็แล้ว ลูบแล้วก็แล้ว มีแต่บ่อนเป่า คนจักไปไส ข่อยก็ฟ้าวลุก บ่แม่นผัวกูไปสมัครงานอีหลีบ่น้อ ข่อยว่า มาสิเอาใจผัวมันกันนะ คันกลับคืนมานี่ก็สิกินข้าว ข่อยก็ฟ้าวไปร้านค้า ไปเซ็นเอาไข่มาทอดไง ไข่ก็ไข่เงินเซ็น จะบ่ผัวมันปาแล้วแม่มัน มาฮอดเฮือนข่อยก็ทอดแบบไทยๆ บ่ได้ซอยมะเขือเทศลง ฟักหมูบดลง บ่ได้ทอดไข่ข่อยใหญ่ ข่อยก็ทอดปลาทู เฮ็ดแจ่วกะปิ แนวผัวมัก หุงข้าวหอมมะลิพุ้นแหล้ว ยายเอ้ย นั่งถ่าผัว 2 โมงแล้วก็แล้ว 3 โมงแล้วก็แล้ว เด็กน้อยอยู่โรงเรียนซักธงขึ้นสู่ยอดแล้ว ผัวข่อยก็บ่กลับมา มันไปสมัครงานอยู่ไส เที่ยงแล้วก็แล้ว ยังมาแลงจนว่าพระตีกลองแลง ผัวปาเมื่อวันพระ ยายเอ้ย ไฟข่อยก็บ่เปิด ข่อยนั่งตบยุงถ่าผัว ได้ยินตั้งแต่เสียงโสกันย่างกายหน้าเฮือน อีนี่ผัวมันปาน่ะ ตัวเฟิงในไฟมันก็บ่เปิดไปทางใดบุนี่ ข่อยสูนหลาย ข่อยก็แล่นออกไป ผัวปาจังได๋ ข่อยว่ามันไปสมัครงาน ข่อยว่า มันเป็นตาซังกะดอกกัน เอา กูว่ามันมึงบ่อยู่เฮือนพะนะไง ปะโถ ผัวเมียเขาฮักเขาแพงกันก่อน ข่อยก็เลยคิดเห็นความผัวข่อยเว้าจะได้ไง มันว่ามันสิปาข่อย บ้า คนเฮาสิปากัน หมู่เจ้าว่าบ่ใหญ่ เสื้อผ้าหน้าแพรมันต้องเอาไปนำล่ะแหม ข่อยก็เร็วเข้าไปในเฮือนนั่นแหล้ว ไปเปิดตู้เสื้อผ้าหั่นแหละใหญ่ กระเป๋าก็บ่ยัง มันสิไปอีหลีบ่ ใจข่อยก็เต้นตุ๊บๆ ต่อมๆ ตุ๊บๆ ต่อมๆ ตุ๊บๆ ต่อมๆ ตุ๊บๆ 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 ตู้ก็ตู้สองบาน ตู้เงินเซ็น แต่บัดหัวตะพาน ไทยอัน มันจิกดูหัวตะพานมาขายตู้เงินเซ็น อำเภอหัวตะพานอำนาจ ข่อยก็เปิดบานแรก เสียงตู้ก็บ่คือ บ่คือ เสียงตู้แม่ฮ้าง เบิ่งในเด้อ เฮือนไผก็ได้ คันมันดังเอาน้ำมันหยอดเด้ มันสิได้เป็นฮ้างคือข่อยเด้ ข่อยก็เปิดแล้วไง มันดังจังได๋ติเสียงตู้ พอจะเปิดออกเท่านั้นล่ะ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย พึ่งบึ้งอยู่ บ่แม่นผัวเด้ ตื่นหน้าเจ้าของอยู่แว่นน้อยนะ อามเอ้ย หน้าเข้าฟ้าปานนี้ จะว่าผัวมึงปานน่ะแม่ ข้อยว่า อี อสม. อี อส ขี้ ข้อยว่า เฮ้ย จะแม่นมึงบ่มีแนวดีเนาะ อีมัทนี เผาแก้วใหญ่ มึงก็บ่มีเสื้อผ้าผัว มีแต่เสื้อเจ้าของ ข้อยก็เลยเปิดอีกบานที่สองฝั่งทางนี้ พอจะเปิดออก ยายเอ้ย มีแต่ไม้ห้อย เหลือเสื้อกล้ามตัวหนึ่งกับส่งน้อย มันไปแต่มาเช้านี่ก็ทอดไข่ถ่าอยู่ ฟ้าวแล่นลงเฮือนยายเอ้ย ก้าวได้สามขั้นเท่านั้นล่ะ นอกจากนั้นบ่ได้ก้าวเลย ลึดๆๆๆ ปั๊บ สิ้นงุ้มหัวปั๊บเลย เฮ้ย มอเตอร์ไซค์ผัวก็เอาไป เฮ้ย จักรยานก็ยางฮั่ว ก็เลยคิดพ้อ เอ้า ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน เฮือนติดกันล่ะ ก็เลยว่า แม่ยาย ยืมมอเตอร์ไซค์แน่ สิไปนำหาผัว ก็เลยว่า เท่านั้นก็ว่า กุญแจบ่อยู่พะนะยาย เด็กน้อยเขาเอาไปนำ บ่อยู่จังใด ข้อยเบิ่งอยู่เสียบคาหูมันอยู่แหม นี่แหละกุญแจ เด็กน้อยเขาว่าเขาบ่ให้ เขาสิไปธุระอยู่ มึงยืมยามใดก็บ่เติมน้ำมันคืนจักเทื่อ ว่ามันเป็นนิสัยของ อสม. บ้านดงบัง ข้อยว่ายืมมอเตอร์ไซค์คนบ่เติมคืนจักเทื่อดอก ก็ซั่นเอาจักรยานเด้อยายเอ้ย ปั่นจักรยานหมู่เจ้าขึ้นเบิ่งโลด 3 ทุ่ม นำหาผัวหมู่หนึ่งมันมีจักซอย ข้อยไปเบิดสุดซอย พี่น้องมาถามแซวสุดซอยมับ เห็นข่อยอยู่ซอยไหนมันก็ท้วงข่อยซอยนั้น มันคือฮู้จักบ่นี่หมาก็ได้ วางจังไหนติไง ไปซอยไหนก็เอิ้นแต่ซอยข่อย ก็สูนไหล อ้างแม่งอยู่ไส ผัวกูบ่อยู่เฮือนคืนเดียวหนึ่งก็ มาหวานย่านใหญ่ น้ำก็บ่อาบ ข้าวก็บ่ได้กินตั้งแต่เช้า ครอบว่าถ่าผัวสิกินพร้อมกัน ก็เลยมานั่ง เอาทอดไข่กับทอดปลาทูกับแจ่วกะปิออกจากตู้ ยายเอ้ย ตักข้าวทัพพีหนึ่ง บ่ตาย ก็เลยตักไข่ใส่ปาก ไข่ก็เค็ม เค็ม เฮ้ย อี อสม. อี อส ขี้เอ้ย ข้อยว่า มึงเฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บจังซี่ล่ะเนาะ แต่ว่าผัวมึงสิปาน่ะ อีเผาแก้วใหญ่ ข้อยว่า แต่ว่าจันทมาศสิบ่อยู่นำมึงนั่นล่ะ ก็เลยว่าซ่างมันเถาะ ทอดไข่เค็มกะซ่างเถาะ ก็เลยตักแจ่วกะปิหวดเข้า พอแต่เอาเข้าปากเท่านั้นล่ะ โอ้ย แจ่วกะปิก็หวานหวาน มันตกลงไหลกระดอกกระเดี้ยแต่ก็ว่า ลงน้ำตาลมิตรผลมาเองติ ปลาทูก็ไหม้ทั้งหนึ่งไง เจ้าว่าตาดำปี้ปี้ โอ้ย อี อสม. อี อส ขี้เอ้ย ข้อยว่า มีจังซี่แล้วเนาะ จะว่าผัวป๋านะ ยายเอ้ย อาบน้ำ อาบน้ำแล้วก็ไปเข้าบ่อนนอน มันเดิกละสินำหาผัวก็บ่คือละ ขี้เหล้าสิข่มขืนข่อย นอนข่อยก็เปิดไฟทางนอกเฮือนไว้ ทางในข่อยก็ปิดไว้ ข่อยก็สิแงะๆ ประตูออกจักหน่อย ข่อยก็นอนส่องป่องประตู นอนเบิ่งไฟ มันสิพึบๆ ยามใดน้อข้าเข้ามา ตี 1 แล้วก็แล้ว กดเบิ่งโทรศัพท์ตี 2 แล้วก็แล้ว โอ้ย คราวหนึ่งเห็นแต่เสียงพึบๆ โลดไง ข่อยก็มุดมุ้งออกไป ฮอดบ่ลุกดอก ข่อยก็เลยซุกประตู อาเท้า ข่อยว่า โอ้ย บ่แม่นผัวข่อยไง งวกหน้ามา มืนตาเมาๆ อยู่ มันว่าจังใดหมู่เจ้าฮู้บ่ แมว มีแต่แมวน้อย แม่นแมวหลวงพ่อสิมาหากินปลาติ ข้อยว่า ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าได้ยินแต่เสียงระฆัง หลวงพ่อบิณฑบาตก็ฟ้าวเข้าห้องน้ำ แข้วก็บ่แปรงดอกไง เอามือจุ่มโอ่งลูบหน้า ปั่นจักรยานนำหาผัว ข้อยก็แท่ในแท่ในไปแต่ทั้งพี้ หลวงพ่อก็มาบิณฑบาตทีลีทีลีมาแต่ตั้งพุ้น พระนี่เลนใดเลนนั่นเด้ บ่หลีกรถเด้ คันได้มานะ ข้อยก็เงิกจักรยานออกจากพระเท่านั้นแหละไง พอตะวิดหลวงพ่อ เพอเวอร์ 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 มาหัวล้านมาเคิกมาเคิกมาไง อาทิตย์จันทมาศของมัทนีเผ่าแก้ว ผัวข่อย โอ้ย ข่อยย่านมันขี่จักมอเตอร์ไซค์เลย ข่อยก็เบรกจักรยานละไง เกือบดาวเทียมละ เบรกล้อทั้งหน้ามัน กึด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  ข่อยก็คละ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  ขาข่อยยังเหียนเนาะ จักรยานก็คันใหญ่ๆ ซะ ข่อยก็เลยจอด ข่อยก็วางที่ละ ก็ซัดมอจักรยานเข้าภูมิหัน โดดขวางเลนไว้เลยแล้วไง หมู่เจ้าฮู้บ่ว่าผัวข่อยมันว่าจังใด
บ่เคยตายติ
ยายเอ้ย ผัวเมียกันอยู่นำกันจักปี โอ้ย ฮักคือดวงตา แพงคือดวงใจนี่ จังไหนจะกล้าเว้ากับเมีย มึงบ่เคยตายติละวะยาย ข่อยบ่มีความสิเว้า ข่อยก็เลยนั่งลง ข่อยก็จับล้อมอเตอร์ไซค์ไว้ เอาโลด มึงกล้าสตาร์ทไปนี่ ปั่นกูไปนำล้อรถเขา จับแล้วข่อยก็นั่งต่ำๆ เนาะ ข่อยก็เบิดขึ้น ผู้ชายเนาะ เห็นน้ำตาแม่ญิงมันก็ใจอ่อนนั่นแหละ เพิ่นว่ามารยาผู้หญิงมี 500 เล่มเกวียน บ่ว่าแต่ 500 เล่มเกวียนละ มื้อนี้เผาแก้ว 5 ล้านล้านเล่มเกวียน ข่อยก็จะออกมาใช้ ข่อยก็เบแล้วไง เบจั่งใดติ เฮ้ย หมู่เจ้าบ่เคยไห้ติ เจ้ามาหัวเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ไห้มันก็สิเบจังซี่ตั๊ว เฮ้ย อย่าหัวขวัญข่อยแน่ มึงคือข่อยเป็นตาฮักและต่อแม่ โอ้ย เอาแต่ผู้ใดสิเว้าพื้นละ มื้ออื่นบ่พ้อกันดอกตักบาตรก็ได้ ข่อยก็เบิดขึ้น ข่อยก็เบะ ไอ้ทิด
จะเป็นหยังก็สิปากข่อย
หัวก็ไปผู้เสียจักเศร้าหัวแห้งกว่าหมู่ ยายเอ้ย ไห้หลายขี้มูกจักน้ำตาเนาะ ข้อยมือข่อยก็ปล่อยล้อมอเตอร์ไซค์ซะละบัดนี้ ผ้าแพรก็บ่ได้เอามานำ ได้ตีนสิ้นนั่นแหล้ว ก็หวดขึ้นมาเช็ดน้ำตา ก้มเช็ดแล้วเงือกขึ้นเท่านั้นแหละไง มอเตอร์ไซค์เสีย ข้อยก็เลยปีนหลังหวกเมืองไปอาดลาดไง ไปอาดลาดมอเตอร์ไซค์ผัวข่อยก็ว่าแม่นมาผู้เดียว บัดบ่แม่น เจ้ามันเอาผู้หญิงบ้านไหนมาสอนนำ มอเตอร์ไซค์ก็มอเตอร์ไซค์กู จะได้จังให้อีหน้าเหียนมานั่งบัดนี้ โอ้ย ไอ้ทิด รอนี่ก่อน รอเผาแก้วก่อน สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ไปอาดลาดไง ข้อยก็ไปดึงจักรยานออกจากพุ่ม บัดซัดเข้าพุ่ม บัดลืมคิดนี่ล่ะ บัดยามมาออก ออกยากยาก ของน้ำมันจับ ข้อยก็ต้องสุกต้องแล่น ผู้เฒ่าก็ถามข้อย มึงไห้เฮ็ดหยังล่ะนาง ผัวข้อยปา ผัวข้อยปา ผู้เฒ่าก็ว่า ปาจังได๋ มึงคือขี่มอเตอร์ไซค์ไปหั่น นั่นแหละมันแบกไป มันแบก โอ้ย เมื่อย หัวกักๆ ระวังเหี่ยวหยอดแน่ล่ะ บ่ลุกจักเทื่อมันแฮงหนาว ยายเอ้ย วีดผู้เฒ่าแล้วบัดพ้อไผอีกบัดนี้ ได้ยินตั้งแต่เสียงเนาะ ผู้นั้นก็ถาม ผู้นี้ก็ถาม ซุกก็ซุกจักรยานโซ่ตก ได้ยินแต่เสียง ไห้เฮ็ดหยังล่ะ แม่ออกว่านะ ข้อยก็ทั้งย่างทั้งก้มเนาะ ผัวปา ข้อยก็ว่าจั่งซี้ล่ะ เงือกเบิ่งมันหัวโลนเหลือง เออ เฮ้ย อุ้ยพระ อุ้ยหลวงพ่อ ผัวปาสิสิกมาเอาติ ข้อยก็ได้ว่าจั่งซี้ หลวงพ่อก็ว่าสิกจั่งใดแม่ออกมาเลย ยามสิกล่ะพะนะ ห่วย มันสิเป็นหยังเนาะ มาออดเฮียน นั่นหมาเห่าข้อยอีกล่ะ มันวางได ห่างๆ เว้าโพดมันว่า